ที่บ้านใครมีเด็กๆชอบดูดนิ้วแบบนี้ไหมคะ ดูดไปเล่นมือถือไปดูชิลๆดูไม่มีอะไรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วถ้าเราดูดทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะมีแรงลิ้นแรงนิ้วเนี่ยทำให้ฟันเนี่ยยื่นออกไปมากๆเลยทำให้กัดสบไม่ได้ มีปัญหาด้านการพูดมีปัญหาด้านบุคลิกภาพนะคะ พอทำไปเรื่อยๆนะข้างๆเนี่ยจะยื่นออกมาเป็นแบบนี้เลย ถ้าเป็นไปได้ห้ามได้พยายามห้ามนะหรือแชร์คลิปนี้ไปให้ดูก็ได้แล้วก็มีเคสหนึ่งนะเป็นแบบเมื่อกี้เลยใช่ปะเหมือนไหม อันนี้น้องอายุประมาณ 14-15 แล้วนะคะ ก็คือดูดนิ้วมาตลอด ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ที่กังวลนะคะ ที่สำหรับน้องที่เป็นไปแล้วยื่นไปแล้วเนี่ยก็สามารถแก้ได้นะคะ จากแบบนี้ก็จะกลายเป็นแบบนี้ เคสนี้ใช้เวลาประมาณปีกว่าๆนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะแก้ไขได้โดยการจัดฟัน แล้วก็ปรับพฤติกรรมของน้องเพื่อไม่ให้เป็นซ้ำ ซึ่งอันนี้ก็ต้องรีบถอดก่อนนะคะ เพราะว่าน้องคลีนไม่ได้เหงือกมีบวมแล้วก็แบบอักเสบเนาะ ภายนอกช่องปากนะคะ จากตอนแรกที่ยิ้มแล้วยื่นแบบนี้ก็จะดีขึ้นเป็นประมาณนี้ค่ะ รูปร่างริมฝีปากก็เหมือนกันนะ ถ้าปิดปากปกติตอนแรกอะของน้องอะก็คือปิดปากไม่ลงนะ ปิดปากไม่สนิทแล้วก็มันจะไปค้ำบริเวณฟันด้านบนเนาะ แต่ว่าพอเราจัดให้มันสัดส่วนมันพอโอเคแล้วเนี่ย ฟันหน้าบนกับฟันหน้าล่างเนี่ยสบกันได้ถูกต้องนะคะ ตัวรูปปากของน้องเนี่ยก็จะกลับมาปกติ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อะถ้าเริ่มเห็นเขาเริ่มดูดนิ้วติดการดูดนิ้วแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ห้ามได้ห้ามเนาะ เพราะถ้าเรากำจัดสาเหตุได้ตั้งแต่เนิ่นๆน่ะมันก็จะไม่เกิดความผิดปกติในการสบฟัน แต่ถ้าเกิดใครเกิดความผิดปกติแล้วอยากแก้ไขนะคะ และอยากมาที่ Toothluck ก็ยินดีนะคะ สามารถมาได้ทั้ง2สาขาเลย สาขาขอนแก่นปากซอยร8สาขากรุงเทพนนท์ติด MRT แยกติวานนท์ทางออก 3 ค่ะ ก็จะมีทั้งจัดฟันเหล็กจัดฟันใสจัดฟันรอบ 2 สามารถมาปรึกษาได้ทุกวันเลยนะ จะมีคิวคุณหมอที่สามารถปรึกษาจัดฟันได้ทุกวันเลยค่ะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหาปรึกษาที่ Toothluck กันนะคะ บ๊ายบาย ใครสะดวกบ้านเขียวไป ID นี้ได้เลยค่ะ